สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิพามาปอกบักทุเรียนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ สิได้กินบ่ล่ะพี่นี้ <laughs> คือแลนหนาแลนหลังเถอะสู่ เอ้ยมือขากู โอ้ มีดเข้าขาเลยฮะ โอ้ยทั่วที่ได้กินพี่น้องได้แผลพร้อม มันกินยากกินซ้ายเลยเด้กินสวัสดีค่ะ Lifestyle by tan มื้อนี้กี่แคล ปอกทุเรียนพี่น้องแล้วก็มากินปอกแล้วก็มากินตัวบัดทีนี้เฮาอ่ะ มายาวเลยบัดทีนี้เฮาอ่ะ เละแล้ว บอกพ่อค้าว่า กินมื้ออื่นนะแต่เจ้าของอ่ะ ถึงไป2 มื้อ มันก็เลยเละ มันเป็น ชะนีไข่ ว่าแมนหมอนท้อง ก็แซ่บ เม็ดเล็กนิดเดียว ทุเรียนใกล้จะหมดแล้วนะ มันก็เลยไม่ค่อยอร่อยแล้ว สำหรับช่อง YouTube ว่าที่ยูทูบเบอร์คนใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตามอีป้าแล้วบอกว่าให้ป้า กดติดตามกลับด้วยนะอะไรเงี้ยอีป้าก็ จะไปกดติดตามกลับให้นะคะ แล้วก็ดูด้วยอย่างเงี้ยอีป้าก็ดูทุกช่องอ่ะที่เขามาที่แบบว่า Facebook มันเด้งYouTube มันเด้งมาให้เราหน้าฟีดเราอ่ะได้เห็นอีป้าก็เข้าไปดู แต่ถ้าอันไหนที่มันไม่เด้งมานะอีป้าก็ไม่เห็นนะ แต่ป้าก็พยายามที่จะเข้าถ้าเกิดว่าป้าเห็นคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาดูของป้าใช่ไหมอีป้าก็จะกดกลับเข้าไปดูว่าช่องนี้ไปดูช่องนี้บ้างอะไรประมาณนี้ถ้าอีป้าเห็นนะถ้าอีป้าเห็นป้าก็จะเข้าไปดู นะแต่ถ้าหากว่าใครที่เข้ามาดูอีป้าแล้วก็ กรุณาดูให้ประมาณ 3-4 นาทีนะคะขอร้องนะคะ ถือว่าช่วยๆกันเนาะนะเราเนาะอาชีพเดียวกันนะจากกินต่อ สำหรับคลิปนี้นะคะป้าขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณเพื่อนๆน้องๆและ YouTube ว่าที่ยูทูบเบอร์คนใหม่ทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูและเข้ามากดติดตามนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่น้องๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วหากว่าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ